ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พิมจะมาสอนเพื่อนๆเล่นแอปพลิเคชัน KineMaster นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน เกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอ การใส่เอฟเฟกต์ในคลิปวิดีโอนะคะ ก็ เปิด KineMaster ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จิ้มไปที่ตรงกลาง แล้วมันจะมีให้เลือกขนาดของวิดีโอนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้อันที่หนึ่งกับอันที่สองนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ ถ้าเราถ่ายวิดีโอในแนวนอน เราก็เลือกอันที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโอในแนวตั้ง เราก็เลือกอันที่สองนะคะ แต่วันนี้พิมพ์จะ เลือกอันที่สองเป็นวิดีโอแนวตั้งนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหม เดี๋ยวกดย้อนกลับไปก่อน พิมพ์อธิบายก่อน แนวตั้งคือลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้ว ให้เรากดไปที่ Media นะคะ แล้วก็เลือก คลิปวิดีโอมานะคะ นี่เป็น วิดีโอที่พิมพ์ทำไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือไตเติลของพิมพ์นะคะ ไตเติลช่อง เอ หรือว่าคลิปนี้พิมพ์จะไม่ใส่ดี เดี๋ยวคิดดูก่อน ใส่ไปก่อนละกัน คือพิมพ์ไปขอคลิปวิดีโอมาจาก พี่คนหนึ่งที่บน TikTok นะ คือ พิมพ์เห็นแล้วพิมพ์สนใจอ่ะ มันเกี่ยวกับอาชีพรถบรรทุกนี่แหละ พิมพ์ก็เลยขออนุญาต คลิปวิดีโอพี่เขาเอามาตัดต่อลง YouTube ของพิมพ์นะคะ ก็คือ จะเกริ่นไว้ก่อนเลยคือพี่เขาเป็นคนขับรถบรรทุกแหละ แต่เป็นรถบรรทุก เอ่อ ยางมะตอยนะคะ ก็คือเขาก็ได้ถ่ายตอนที่ว่า เขาจอดพักรถ ระหว่างรอลงยางแล้วไม่ได้ลงนะคะ แล้วคือ ตอนแรกอะ คือเห็นแค่แวบๆไงเห็นแค่ตรงส่วนเนี้ย ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ยรถไฟไหม้หรืออะไร คือเราไม่รู้ไง ก็คืออยากได้วิดีโอไหนก็คือ เอามาใส่ได้เรื่อยๆนะ อันนี้ก็คือพี่เขาทำการ เผา เผาไฟในปล่องให้ยางมะตอยมันไม่แข็งตัวนะคะ เออ คลิปเนี้ย แล้วอันนี้ก็คือการทำงานที่บริษัทเขานะคะ เราก็เลื่อนดูไปได้ วิธีการที่เราจะเอาคลิปเสียงที่มีลิขสิทธิ์จาก เอ่อ TikTok ออกนะคะ แล้วมันมาพากย์เสียงเป็นเสียงของเรา ก็คือเราจิ้มไปที่ที่ตัววิดีโอนะคะ แล้วก็ทางทางขวามืออ่ะ มันจะมีแบบสัญลักษณ์เยอะแยะเลยใช่ไหม เราหาตัวนี้นะ ที่เป็นลูกศรชี้ลงแล้วก็เพลงเนี่ย คือเราจะแยกไฟล์เสียงออกมา เราไม่เอาใช่ไหมคะ เราก็ตัดทิ้งไป ณ ตอนนี้ก็คือเหลือแต่คลิปวิดีโอเปล่าแล้วนะ ไม่มีเสียง แต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้เอา เอาเสียงออกจากคลิปวิดีโอใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้
ฝากคลิปนี้ถึงมนุษย์
เห็นไหมคะ อันนี้พิมพ์ก็จะทำการเอาเสียงออกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพิมพ์จะเติมเสียงของพิมพ์ไปในคลิปวิดีโอ อธิบายขั้นตอนการทำงานของพี่เขานะคะ นี่นะคะ จิ้ม เดี๋ยวพิมพ์จะย้อนกลับให้ดูอีกทีนึง เผื่อว่าพิมพ์ทำเร็วไป คือจิ้มที่ตัววิดีโอนะ มันก็จะขึ้นเมนูมาเพียบเลยใช่ไหม เราเลื่อนลงมาหาตัวที่เป็นลูกศรแล้วก็มีสัญลักษณ์โน้ตตัวนี้นะคะ แล้วก็ จิ้มลงไปที่ไฟล์เสียงนะคะ แล้วเราก็ลบทิ้งไป เท่านี้เราก็เหลือเป็นวิดีโอเปล่าๆแล้ว แล้วถ้าเกิดเราจะใส่เสียงเข้าไปนะคะ เราก็จิ้มที่ว่าพิมพ์ใส่ลงไปในคลิปเสียง มันก็จะเป็นคลิปเสียงข้างล่างใช่ไหม แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
วันนี้นะคะพิมจะพามาดู วิธีการทำงานของพี่ที่
แล้วถ้าเสียงเบาเกินไป อยากจะเร่งวอลลุ่มใช่ไหม เพราะว่าปกติพิมพ์เป็นคนเสียงเบาอยู่แล้ว พิมพ์ก็เลื่อนตรงนี้นะคะ งงไหมเอ่ย ก็คือจิ้มที่ตรงเสียงนะคะ แล้วก็จิ้มตรงที่ลำโพง แล้วก็เลื่อน ถ้ามันเสียงดังไปก็ลดลง อย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม คราวนี้ก็วอลลุ่มก็มา เต็มพลังแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
วันนี้นะคะพิมจะ
มันก็เสียงดังขึ้น อันนี้ก็คือถ้าเกิด เราจะใส่พวก เอฟฟงเอฟเฟกต์เข้าไปใช่ไหม มันมี มันมีอยู่นะ มีสติกเกอร์ เป็นรูปตุ๊กตุ่นตุ๊กตาแบบเนี้ย เออ เนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปได้นะคะ อย่างตัวเนี้ย แล้วก็เราก็มาจิ้มที่ตัวนี้นะ เพื่อขยับเพื่อเลื่อน ย่อขยายได้ เห็นไหม แล้ว เราสามารถปรับปรับตำแหน่งได้ด้วยนะ จะให้มันโชว์ขึ้นมาตรงไหน นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ มีอีกนะ ให้มันเคลื่อนไหว ก็ได้ มาแบบกระพริบกระพริบกระพริบอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม ก็คือจิ้มที่ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป ตอนเข้ามาจะให้มันเข้ามายังไงก็ได้ เป็นป๊อปขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ เลื่อนมาทางขวาก็ได้ เห็นไหม ลอยมา แล้วเราสามารถใส่ข้อความลงไปในคลิปได้ด้วยนะ นี่เราก็ ตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วเราใช้นิ้วเลื่อนเอา อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาใหม่ นี่นะ จิ้มลงไปที่ layer นะคะ จิ้มตบ ตรงตัวอักษรนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป เห็นไหม แล้วเราก็เปลี่ยนสีตัวอักษรได้นะคะ จากตรงนี้ เป็นสีน้ำเงินก็ได้ แล้วก็ใส่เงา ไอ้ใส่ขอบอะค่ะ คือเราเลือกได้ตามความเหมาะสมเลยเนาะ เนี่ยเห็นไหม ขอบจะหนาๆหน่อยก็ได้นะ แล้ว ทำอะไรได้อีก มีง่ายนะ ใส่เงาเข้าไป เห็นไหม คือในแอปเนี้ยมันดีมากเลยนะ มัน คือแล้วเราอยาก อยากได้ตรงไหน อยากได้ตรงนี้เป็นทำเป็นหน้าปกใช่ไหม แล้วก็ มาจิ้มตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จับเป็นภาพบันทึกไว้ จับและ บันทึกไว้อย่างนี้ ก็ได้นะคะ มันก็จะมีภาพนิ่งให้เรา แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำหน้าปกที่หลัง แล้วเดี๋ยวการทำหน้าปกอ่ะ เดี๋ยวพิมพ์สอนอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดคลิปวิดีโอเนี้ยคือ อ่ะ พิมพ์ว่าพิมพ์มาแค่นี้ละกัน สมมตินะ สมมติคือพิมพ์ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว layer ก็มีตามนี้นะคะ นี่ แล้วพิมพ์ก็จะ export ออกไปนะคะ ตรงลูกศรตรงนี้เห็นไหม ตรงเนี้ย ก็คือนี่ เลือกความละเอียดของ คลิปนะคะ คือถ้ายิ่งสูงมันก็ยิ่งอัปโหลดช้า กลางๆก็โอเคอยู่ คือ ให้เขา export จน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็จะเสร็จสิ้น แล้วเราก็จะได้ไฟล์วิดีโอมา เราก็เอาไปอัปโหลดขึ้น TikTok ขึ้น YouTube ได้เลย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจพิมพ์ด้วยค่ะ ถ้าเกิดอยากให้ มาแนะนำเกี่ยวกับ